ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์โควิดตอนนี้เนื่องจากว่ามีทางด้านของดีเจชื่อดังได้ติดเชื้อโควิดส่งผลให้ดารานักแสดงหลายคนต้องทำการตรวจเชื้อและกักตัวเป็นเวลา 14 วัน ล่าสุดค่ะจากกรณีผู้ประกาศข่าวช่อง NBT ติดเชื้อโควิดโดยเจ้าตัวนั้นก็เพิ่งทราบผลเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 22 มกราคมนี้ทำให้ผู้ใกล้ชิดและผู้ที่สัมผัสต่างรีบไปตรวจเชื้อโควิดไม่เว้นแม้แต่หมอทวีศิลป์โฆษกศบค นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค ได้โพสต์คลิปประสบการณ์การตรวจโควิดเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ จากกรณีที่ผู้ประกาศข่าวช่อง NBT ติดเชื้อโควิด คุณหมอทวีศิลป์ก็กลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ จากการสัมผัสกับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงมาอีกทอดหนึ่งค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณหมอทวีศิลป์เองได้ทำหน้าที่รายงานสถานการณ์โควิดเป็นประจำนะคะ โดยรับหน้าที่แทนคุณหมอเบิร์ตค่ะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ที่ขอเวลาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ เพื่อไปตรวจโควิดจากการที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง โดยหมอทวีศิลป์เองก็ได้เปิดเผยจากการแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่า หลังจากการแถลงข่าวเสร็จก็จะต้องเดินทางไปตรวจและก็เตรียมที่จะกักตัวเองในเบื้องต้น ล่าสุดค่ะ โฆษกศบคหรือว่าคุณหมอทวีศิลป์เองก็ได้ลงคลิปนะคะขณะเดินทางไปตรวจโควิดที่สถาบันบำราศนราดูรโดยคุณหมอก็ได้โพสต์คลิปนะคะและข้อความระบุว่าประสบการณ์ตรวจหาเชื้อโควิดครั้งแรกถูกล้วงจมูกและล้วงคอไม่ virgin แล้วท่ามกลางกำลังใจนะคะจากชาวเน็ตเองก็เข้าไปให้กำลังใจคุณหมอขอให้คุณหมอผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ค่ะ แต่หลังจากคุณหมอทวีศิลป์ได้โพสต์คลิปขณะที่ทำการสวอปไปได้ไม่นานนะคะผลปรากฏว่าล่าสุดค่ะคุณหมอทวีศิลป์เองก็ได้แจ้งข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวยืนยันค่ะว่าผลตรวจไม่พบเชื้อโควิดแต่อย่างใดค่ะ